Me, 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 only me, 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 sexy me, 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 me.
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนในการนำเสนอหนังสั้นนะคะ เรื่องพอเพียงค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอรพันธ์สุขีวุฒิรับบทเป็นเด่นดวงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงอัญญานาคดอกแสดงเป็นคุณยายค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงณัฐพัฒน์วันทองแสดงเป็นคนเดินชมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงเอื้อทองหากรรมแสดงเป็นลูกค้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพัฒนาพรเยทองบุตรแสดงเป็นคนขายข้าวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกุณจิตาล้อสนิรันดร์ค่ะ แสดงเป็นเยนหนุนค่ะ คนขายอุปกรณ์เครื่องสวน
นายเมสิทธิ์นาคำรับบทเป็นมือกล้องครับ
เชิญชมหนังสั้นของพวกเราได้เลยค่ะ
เอาเล่เข้ามาค่ะเล่เข้ามา ต้นไม้มงคลนะคะ ปลูกจากสวนเลยต้นไม้มงคล
อันนี้ต้นละเท่าไหร่อ่ะ
ต้นละ50 บาทจ้า
แพงอ่ะลดไม่ได้เหรอ
มันก็ไม่แพงมากหรอก ลดสุดๆแล้วนะ
งั้นเอาต้นหนึ่งละกัน
อาจ้ะหยิบไปเลย
อ่ะ นี่เงิน
ขอบใจจ้า
ต้นไม้สวยจังเลย ต้นอะไรจ๊ะเนี่ย
ต้นวาสนา ต้นวานสี่ทิศ ทีแรกมันก็เด็กๆอย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวมันก็สูงเอง
งั้นฉันเอาหมดเลยแล้วกันนะ เหมาหมดเลย
มีที่สวนอีกนะ จะเอาไหม
เอา
งั้นเดี๋ยวไปเอาที่สวนแล้วกันนะจ๊ะ
จ้า
จ้า แล้วคุณไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมถึงได้รวยจัง
อ๋อ ความฉันจะบอกให้นะ ความจริงแล้วอ่ะ บ้านฉันทำนา ตอนแรกมันก็ไม่ได้ค่อยดีเท่าไหร่หรอก แต่ไปได้เครื่องขุดดินของยายหนุนน่ะ
ยีหนุนเหรอ
ใช่แกเครื่องขุดดินแกดีนะ ทำให้ดินดีผลผลิตแล้วได้เยอะ ฉันก็เลยรวยแบบนี้นั่นแหละ
อ๋อ ถึงได้รวยแบบนี้ แล้วเครื่องนี่มันเท่าไหร่ล่ะจ๊ะ
ตอนนี้ก็น่าจะ90,000กว่าๆแล้วแหละ
90,000เลยเหรอ แพงจังเลย งั้นเอาไว้คิดอีกทีแล้วกัน
จ้ะเดี๋ยวฉันไปเอาของนะ
ขอบใจนะจ๊ะ โอเค ยาย นะยายนะ นะยายนะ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 
<sighs> มันจะดีอย่างที่เองพูดจริงๆแล้วอีเดน
มันต้องคุ้มสิยาย เนี่ยรู้ไหมคนนั้นน่ะเขาอะได้เงินแล้วก็รวยเยอะมากเลยรู้ไหม
เออ งั้นข้าจะลองดู เองไปเอาเช็คมาไป
ยายจะให้จริงๆเหรอ
ก็จริงนะสิ
เฮ้ยยาย เออเดี๋ยวหนูไปเอาให้ เดี๋ยวยายรำคาญเนาะ
เพราะข้ารักเนี่ย ข้าจึงให้
ยายมาแล้วยายมาแล้ว
อืม
อุ้ยขอบคุณค่ะยายหนูรักยายจังเลยหนูจะแสดงเป็นลูกเป็นหลานที่ดีนะยายดูนะ
เออเออ ไม่ต้องเองไปทำอะไรก็ทำไป
หนูรักยายนะมา
มาไหม
เออมาซื้อเครื่องขุดดิน
เครื่องขุดดินเหรอ
เครื่องขุดดิน
จะเอาวันไหนล่ะ
เอาอันที่บอกว่าใช้ดีอ่ะ
อ่ะที่ใช้ดีก็น่าจะเป็นอันนี้แหละ ราคา 99,999 บาท ไหวเปล่า
ไหวสิก็ มีเช็คมาให้ด้วยนะ
ไหนลองดูดิ จริงๆด้วยนี่หว่า อ่ะแน่ใจนะว่าเช็คไม่เด้งอ่ะ
ไม่เด้งมันดึงได้ที่ไหนล่ะ
ตายดูเล่นมุกซะอ่ะเอาไป
โอเคขอบคุณค่ะ เจาะขุดดินเครื่องขุดดิน โอ้ยวันนี้กับข้าวน่ากินจังเลยอ่ะ อุ๊ยวันนี้มีข้าวอ้าวแล้วข้าวปลาอาหารหายไปไหนล่ะ ไม่อะไรอร่อยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อะไรเนี่ยเดินก็ไม่ดู
โอ๊ย เธอนั่นแหละเดินก็ไม่ดู รู้ไหมมาทำชุดฉันเปียกหมดเลยเนี่ย ชุดจุฬาภรณ์ตาจุฬาภรณ์เข็มขัดจุฬาภรณ์และกระเป๋าจุฬาภรณ์รู้ไหมมันของแบรนด์เนมทั้งหมดเลยอ่ะ เธอมาทำของฉันเสียหายนะ
ไหนเสียหายตรงไหนฉันไม่เห็นจะมีตรงไหนของแกเสียหายเลย
เนี่ยมันมีฝุ่นหมดเลยตาไม่ถึงเหรอถึงว่าทำอาชีพอะไรล่ะคะ
เลี้ยงหมูไว้ขายจะมีอะไรไหม
อุ้ยเลี้ยงหมูรากหญ้า
เออเมื่อกี้ฉันไปเจอยายเด่นดวงมามันหลงตัวเองมากเลยมันคิดว่ามันใส่แบรนด์จุฬาภรณ์แล้วจะสวย
อ๋อไอ้ยายที่มันขายต้นไม้ใช่ไหม
พอมันได้ดีมันก็ลืมกำพืชตัวเองอีคังคกขึ้นวอใช่ไหม
ไม่น่าเลยอะคนแบบนี้
เออ ไปเถอะไป
บ๊ายบาย นี่เธอ ฉันขอขายข้าวกับเธอหน่อยได้ไหมอะ
ไม่
สักนิดนึงก็ได้นะ
ไม่
ก็ได้ เธอฉันขออาหาร
ฉันไม่มีอะไรให้เธอทำ เมื่อก่อนเธอไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่หรอ
เธอรวยไม่ใช่หรอเมื่อก่อนอะ
มันก็ใช่อะแต่ว่า
แบรนด์เนมที่ชอบใส่เดี๋ยวนี้ไม่ใส่แล้วหรือไง
ตาจุฬาภรณ์อะ เงินหายไปไหนหมดหรอ อย่ามาทำหน้าตาอย่างนี้ว่ะ มันรู้สึกหมั่นไส้อะ
ตบเลยไหม
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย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 อย่า
นี่พวกเธอทำอะไรกันเนี่ย
ไปได้แล้วป่ะ
ดูมันทำตัวดิ
เมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่ มันรวยนี่มันรวย รวย มากด้วย
ดูถูกคนอื่นไว้อะ
เออ แล้วเป็นไงตอนนี้ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมไปเถอะไป
เป็นอะไรน่ะ
ฉันไม่เหลือใครแล้วคุณ
หล่อ
ฉันไม่เหลือใครแล้ว ยายฉันก็ตาย เงินฉันก็ไม่มี เสื้อผ้าแบรนด์เนมทุกอย่างก็ถูกยึดไปหมดแล้ว ไม่เหลือใครจริง
เป็นเพราะเธออะไม่รู้จักใช้จ่ายอย่างประหยัด ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เธอรู้จักเศรษฐกิจพอเพียงไหม
ๆมันคืออะไรอ่ะ
เศรษฐกิจพอเพียงอะนะมันเป็นปรัชญาที่สอนให้คนเรารู้จักเดินด้วยตัวเอง เดินด้วยลำแข้งตัวเอง เดินบนทางสายกลางที่ไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไป ในหลวงได้ดำริเอาไว้ ให้คนไม่ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย จะได้ไม่มาสิ้นเนื้อประดาตัวแบบนี้
อ๋อ ฉันพอเข้าใจแล้วล่ะ แล้วฉันต้องเริ่มยังไงเหรอ
อย่างแรกนะ เธออะจะต้องทำความรู้จักกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้มากกว่านี้ เธอจะต้องรู้ความหมายของมัน ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากจะ มันจะมีเกี่ยวกับสามห่วงสองเงื่อนไข และเธอจะต้องศึกษาเกี่ยวกับทฤษฎีเกษตรทฤษฎีใหม่ ที่จะแบ่งพื้นที่ของเรา10ส่วน
เช่นบ้านหลังนี้ใช่ไหมบ้านหลังนี้ไม่เศรษฐกิจพอ
Bangarang.